มหาจุฬาลงกรณ์ สาม สี่
น้ำใจน้องพี่สีชมพู ทุกคนไม่รู้ลืมบูชา พระคุณของแหล่งเรียนมา จุฬาลงกรณ์ ขอทูลขอเทิดพระนามไทย พระคุณแนบไว้นิรันดร ขอองค์พระเอื้ออาทร หลั่งพรคุ้มครอง นิสิตพร้อมหน้า สัญญาประคอง ความดีทุกอย่างต่างปอง พยองพระเกียรติเกริกไกร ขอตราพระเกี้ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัยชัยโย นิสิตพร้อมหน้า
นิสิตพร้อมหน้า
สัญญาประคอง
สัญญาประคอ
ความดีทุกอย่างต่างปอง
ความดีทุกอย่างต่างปอง
พระยอมพระเกียรติเกริกไกร
พระยอมพระเกียรติเกริกไกร
ขอตราพระเกี้ยวยังยืนยง
ขอตราพระเกี้ยวยังยืนยง
นิสิตประสงค์เป็นธงชัย
นิสิตประสงค์เป็นธงชัย
ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัยชัยโย
ครับสุดยอดครับเรียนเชิญท่านประธานนะถอดหมวกด้วยครับท่านประธานครับ เนื่องจากว่านะครับเนื่องจากว่าตรงนี้เราเป็นห้องยังไม่นั่งครับยังไม่นั่งยังไม่นั่งเชิญท่านผอสมเจตครับ ดูนะครับต่อไปนี้ท่านผู้การ